พี่น้องคะสวัสดีค่ะเหมยนะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกแล้ว พี่น้องคะล่าสุดค่ะแพรวพราวเอ่ยคำนี้ออกมาไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าจะมีวันนี้หลังจากที่มีคู่จิ้นเนาะก็คือพี่ซันซันนั่นเองเนาะสำหรับแม่แพรวที่เป็นคู่จิ้นณตอนนี้ค่ะ แฟนคลับแต่ละคนต่างจับจิ้นกัน บางคนถึงกับโอ้โห แต่งงานกันเลยค่ะ รักกันเลยค่ะทำนองนี้เยอะแยะมากมายค่ะสำหรับเรื่องราวนี้แล้วก็ทางแม่แพรวนะก็คือว่าเออเนี่ยแหละ แฟนคลับมีความสุข เราก็มีความสุขไปด้วยนั่นเองค่ะ จนล่าสุดนะคะแม่แพรวออกมาโพสต์เรื่องราวนี้ก็คือแบบโอ้โห ได้อ่านรู้สึกตำใจเป็นอย่างมากค่ะสำหรับข้อความสำหรับเรื่องราวที่แม่แพรวได้ออกมาเผยในวันนี้นั่นเองค่ะ ประมาณช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ แพรวพราวแสงทองค่ะ ออกมาโพสต์ข้อความนี้พร้อมกับรูปคู่เลยค่ะ โอ้โห พี่น้องค่ะ ฟินจิกหมอนค่ะสำหรับแม่แพรวค่ะ แล้วก็พี่ซันเนาะในการที่ถ่ายรูปด้วยกันนั่นเองแล้วก็โอ้โหเหมือนกับว่าเราละเนาะแบบรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมน่ารักจังทำไมมองแล้วแบบว่าแบบมันน่ารักมันตาเล็กตาน้อยมันแบบเออพี่น้องคะเนาะมันแบบหลายคำเสียมาเบาแห้งมันเกินคำบรรยายอะแล้วทีนี้ค่ะทางแม่แพรวออกมาโพสต์นะคะบอกว่าไม่คิดว่าจะมีบ้านคู่ หรือคู่จิ้นอะไรตอนนี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพราะเหตุอะไร ที่ทำให้แฟนคลับรักและเอ็นดูเรา เอาตรงๆนะ เราก็แฮปปี้และมีความสุขกับการทำงาน และเมื่อได้เห็นแฟนคลับเรามีความสุขสิ่งที่เราทำนั่นคือความสุขที่ทำให้เรายิ้มได้เช่นกัน พร้อมกับหัวใจแล้วก็รูปพระอาทิตย์ แล้วก็แท็กพี่ซันนั่นเองค่ะ แล้วก็ขอบคุณเนาะมาลัยมาลัยแม่ทุกคนแหละที่คอย support คอยนำมาให้เนาะมาลัยบ้านคู่ แพรวพราวน้องซันอะไรทำนองนี้เยอะแยะมากมายนั่นเองค่ะ โอ้โห ยอดรวมก็ประมาณ 30,000เนาะ แล้วก็สุดท้ายนี้บอกว่ารักนะคะพร้อมกับอีโมจิหัวใจ นั่นเองพี่น้องค่ะที่ว่าเป็นเรื่องราวที่แฟนคลับนะคะ ต่างได้เห็นต่างจิกมองกันทุกคน เชื่อว่าแฟนคลับแพรวพราวหรือว่าแฟนคลับพี่ซันเนาะต่างจะจิ้นไปตามๆกัน ต่างตกหลุมรักทุกคนซ้อมพ่อยเสืองสิพี่น้องคะว่าไม่ว่าจะแพรวพราวจะพูดอะไรเนาะก็คือแบบโอ้โหโยงไปต่างๆนานาว่าอุ๊ยชอบคู่นี้มาก รักคู่นี้มาก ใครชอบเหมือนกันสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คอมเมนต์พี่น้องคะว่า คุณนั้นรู้สึกอะไรกับคู่นี้นั่นเองนะเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ฮิตฮอตมากสำหรับคู่นี้ กระแสมาแรงเป็นอย่างมากทำอะไรทำอะไรหน่อย แฟนคลับให้การจ้องให้การตอบรับเยอะแยะมากมายค่ะสำหรับทางแม่แพรแล้วก็พี่ซันนั่นเองค่ะ เพราะว่าไปเจอโอ้โหคอมเมนต์แต่ละคนโอ้โหบอกว่าโอ้ยปังมากแม่ น่ารักออนซ่อนสันออนซ่อนมาไล่บาทหักเพื่อนเนาะครับปังมากค่ะว้าว รักในขาทั้งสองคน แล้วก็ทางพี่ซันออกมาคอมเมนต์กันบอกว่าขอบคุณจากใจนะครับอีโมจิหัวใจและก็ซันอ๋อพี่น้องคะมีอะไรไหมอะไรยังไงนะ ในเรื่องราวนี้นะคะ แฟนคลับโอ้ยขอยังปังนะคะ บางคนค่ะบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วดีใจมากค่ะ ช่วงที่แย่ที่สุดเนาะผ่านพ้นไปได้สำหรับแม่แพรวคณะ FC ก็คือ ยังดิ่ง ใคร FC ยังดิ่งติดตามตลอดจะช่วยยังไงแต่ก็ได้แค่กำลังใจและในที่สุดวันนี้เธอก็ลุกขึ้นมาเธอลุกได้เก่งมากๆเลยแพรวพราวสัญญาเหมือนเดิมไม่ว่าช่วงไหนๆจะคอยอยู่เคียงข้างเธอให้กำลังใจเธอเสมอเพราะเชื่อมั่นตัวของแม่แพรวยังคงใช้คำแรกคำเดิมตั้งแต่เริ่มติดตามแฮชแท็กไอดอลของฉันนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะแฟนคลับที่เพิ่นคอย support เพิ่นคอยเบิงคอยแง่มาตลอดถึงจะแม่แพรวอาจจะเจอปัญหาดราม่ามามากมายก็แหละแฟนคลับก็อย่างเราเนาะก็ยังจะอยู่ห่างๆห่วงสำหรับแม่แพรวที่ได้ไปเจออะไรมากมายที่เราแบบโอ้โหหนักนะสารพัดอย่างเลยนะพี่น้องเนาะมีทั้งคนว่าคนด่าคนหายโอ้ย เก่งแกร่งมากสำหรับผู้หญิงคนนี้แพรวพราวแสงทองพี่น้องเนี่ยปังมากค่ะน่ารักมากปังมากครับผู้จัดการบอกว่าเบ้ยผู้จัดการพี่น้องคะเพิ่นแซวนะคะเรื่องราวนี้ดีใจมากค่ะบอส มันบอแน่นอนดอกจ้าอะไรเกิดขึ้นได้เสมอวันพรุ่งนี้รักกันก็เป็นไปได้ รักกันแล้วโลกใบนี้บ่มีหยังเกิดขึ้นแน่นอนสักอย่างพะนางเอ้ยแต่ว่าประมาณช่วง สัปดาห์ก่อนเนาะทางพี่แพรวแม่แพรวนะคะออกมาไลฟ์สดเหมือนกันว่าทั้งหมดทั้งมวลน่ะก็คือเป็นพี่น้องกันนะเป็นพี่น้องกันนะไม่ได้คิดอะไรนะคือแบบว่าส่วนมากก็คือจะเรื่องงานการนั่นเองค่ะก็จะมี FC บางคนที่ยังจิ้นอยู่อันนี้เพิ่นก็ไม่ว่าเนาะเพราะว่าเป็นความสุขของแฟนคลับแฟนเพลงนั่นเองค่ะโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักอย่างมากแล้วก็วันนี้เนาะได้มีไลฟ์สดคู่กันให้เราได้หายคิดถึงสำหรับพระเอกนางเอกเพราะว่าไลฟ์สดเมื่อเช้านะคะเราได้เห็นแล้วก็ต่างชื่นแบบ ต่างมีความสุขไปน้ำเพลินพี่น้องค่ะในการที่เพิ่นออกมาไลฟ์สดพูดคุยกันนะคะ
จริงเหรอ อ๋อนี่คือเสื้อกีฬาเหรอ แล้วนี่เด็กก็คือลูกหลาน
เด็กโรงเรียนเนี่ยคนในหมู่บ้านอ่ะเขาก็จะมาวิ่งเล่นอ่ะเหมือนเขาเห็นแบบ สวนน้ำอย่างเงี้ย เขาก็จะมาเมื่อไหร่
อ๋อ เข้าใจ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่มึงจะเปิดวะ มาทุกวัน
อ๋อเหรออ๋อใจ
เออ
ก็ปั่นจักรยานตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
พระเอกลิเกกับนางเอกหมอลำเนาะใครๆก็ต่างชื่นชอบค่ะในมุมมองนี้บางคนโอ้โหรอมากๆค่ะรอแล้วนะคะสวัสดีค่ะแม่แพรวเนี่ยพี่น้องคะถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักเนาะให้เราได้เห็นกันนี่เองค่ะ
โล
น่ารักมากแฟนคลับคนใดนะคะที่ไม่ทำอะไรว่าง
ตาเดียวเลย
ไปดูแลสดค่ะตั้งแต่ต้นจบคุณจะรู้ว่าโอ้โหน่ารัก
ไอ้หนูเดินจุงมือหน่อยลูก เดินจุงมือหน่อยเอาแบบ อ่ะเอาแบบในละครไปชวนนางเอกปีนต้นไม้ โอ้โห
ผมเล่าให้ฟัง ผมว่าโดนแม่ตีแต่เด็กแล้ว พอแม่ตีใช่ไหมแล้วตอนนั้นหลังบ้านมันจะเป็นแบบทุ่งที่วิ่งได้
โอ้โห พี่น้องคะแล้วแฟนคลับแต่ละคนว่าอุ๊ย
วิ่งสุดใจเลยแล้วทุกคนสังเกตว่าเด็กวิ่งไปแค่ไหนก็ตัด
พระเอกนางเอกน่ารักมากค่ะ จูงมือกันเลยค่ะ นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะความสุขของ FC เมื่อได้เห็น เพราะว่าแม่แพรวช่วงนี้คือไลฟ์สดถ่ายรูปคู่ ทุกอย่างให้ได้เห็นกันแน่นอนนั่นเองเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือแบบโอ้โห เลิศพี่น้องคะเลิศลังอลังการบางอย่างค่ะนั่นเองค่ะสำหรับแพรวพราวแสงทองแล้วก็ทางพี่ซันนั่นเองค่ะ โอ้โหเยอะแยะมากมายเนี่ยค่ะพี่น้องช่วงนี้คือ in love เวอร์เลยนะคะสำหรับการที่เนี่ยบรรยากาศเบื้องหลังพี่น้องคะเบื้องที่ล่ะ อ่ะ น่ารักมากดูช่วยกันหน่อยค่ะ เออเป็นยังไงบ้าง นี่เลยจ้า เบื้องหลังรูปปฏิทินนะคะ เออนั่นพี่น้อง ปังมาก เลิศสวยหล่อกันทั้งคู่เลยเนาะ สำหรับคู่นี้นี่จ้ะ นี่จ้ะแม่แม่ทุกคนจ้า เอ้ยน่ารัก เนี่ยพี่น้องคะโอ้ยเลิศ รอดูต่อกันไปค่ะเนี่ยอีโมจิหัวใจกับหัวใจแหละกับรูปพระอาทิตย์นี่มันจังใดพี่น้องคะมันจังใดเกาะพี่น้อง คือแบบเกือบทุกโพสต์อะจริงๆที่ถ่ายรูปกับพี่ซันน่ะหัวใจกับโอ้โห เยอะแยะมากมายเลิศพี่น้องคะเนี่ยเนาะความสุขของ FC แม่ๆก็ทีแหละยังไงก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะคะทุกคนค่ะเนาะสำหรับวันนี้กับเมียวข้างนะพี่วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้กันไปกันค่ะ